คุณสงสัยกันไหมครับว่า ขายได้ขายได้ขายได้ เขาจบกันที่เท่าไหร่ อสังหาในกรมบังคับคดี เข้าไปที่ Google และ search คำว่ากรมบังคับคดี หลังจากนั้นเข้าเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีได้เลยนะครับ ตามภาพนี้เลย แล้วก็เข้าไปที่รายงานผลการขายเข้าตลาด ตามภาพนี้เลยนะครับ ตามมาเลย แล้วก็ใส่เลขคดีเข้าไป แล้วก็ใส่พศเข้าไปด้วยอ่าสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ทราบก็คือว่าเลขคดีจะอยู่ด้านหน้านะครับ slash นี่คือพศใส่ด้านบรรทัดถัดไป ที่ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือราคาเริ่มประมูลอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น นะครับ แต่ว่าจบกันที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท คุณคิดว่าแพงไหมครับ จริงๆ แล้วความแพงความถูกไม่ได้ขึ้นกับราคาจบนะครับ จะขึ้นอยู่กับว่าคุณทำกำไรกับที่ดินนี้ได้มากน้อยขนาดไหน อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างนะครับ คือราคาเปิดประมูลที่ สามแสนสองหมื่น ก็จริง แต่ว่าจบกันที่ล้านหกก็จริง ก็คือขึ้นมาถึง ห้า เท่า แต่จริงๆ แล้วอะครับว่าถ้าที่ดินเนี้ยถ้าคุณมองแล้วเขาขายกันอยู่ที่สองล้านห้าครับ ถามว่าจบกันที่ล้านหกห้าเนี่ยคำตอบเลยว่าไม่แพงเลย คุณรู้หรือยังครับว่าทำไมเขากำไรกันเป็นล้าน